วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องหยกเฝยชุยเฝยคุยเฝยชุยแล้วกันอ่าแล้วก็มี omphacite กับ cosmocore นะครับผมที่เพื่อนๆสอบถามกันมานะว่ามันคืออะไร วันนี้ผมจัดให้อธิบายแบบบ้านๆแล้วกัน จะได้เข้าใจกันแบบแบบศัพท์ที่คนเล่นหยกจริงๆเขาเล่นกัน แล้วก็เป็นวิชาการบ้างเล็กๆน้อยๆหวังว่าคลิปนี้ จะให้เพื่อนๆเข้าใจโดยง่ายว่าสิ่งที่พวกเราซื้อหากันอยู่และก็เล่นกันอยู่ในวงการวงการหยกนะครับผมเขาเล่นอะไรกัน เฝยชุยหรือเฝยคุยหรือเฝยคุยเฟยคุยแล้วแต่สำเนียงแล้วกันเนาะนะครับผมจะเรียกอะไรก็ได้หนึ่งภาษาไทยเรียกว่าหยกสองภาษาจีนเรียกว่าเฝยชุยสามภาษาอังกฤษเรียกว่า jade ตามนี้ก่อนนะครับผมผมจะใช้คำศัพท์แบบบ้านๆเนาะอธิบายแบบสไตล์ของผมนะครับผมก็คือว่าปีหกสี่เนี่ยทาง จี ไอ ที นะครับผมหรือสถาบันวิจัยพัฒนาอัญมณีและเครื่องประดับแห่งชาติองค์กรมหาชนกระทรวงพาณิชย์นะครับผมเผยแพร่เอกสารมาชุดหนึ่งก็คือว่าเป็นเอกสารนี่ชุดนี้นี่เป็นเอกสารประมาณอย่างนี้นะครับผมชุดอย่างนี้นะนี่วิธีการตรวจสอบหยกและเฝยชุยนะครับผมของ จี ไอ ที นะเป็นเอกสารที่เผยแพร่ จี ไอ ที เนี่ยเป็นสถาบันแห่งชาติเป็นของรัฐบาลนะตัวนี้เราก็ถือว่าเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยดีกว่านะ จี ไอ ที ผมยกให้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยไปเลยด้วยกันตั้งมาตรฐานมาผมก็เห็นสมควรว่าตรงนี้น่าจะเผยแพร่นะครับผมก็คือว่าหยกชนิด nephrite นะครับผมนี่แร่องค์ประกอบมันคือ tremolite actinolite นี่ประมาณอย่างนี้นะครับผมส่วนเฝยชุยเฝยชุยนะนี่สังเกตดีๆนะภาษาอังกฤษนะ nephrite jade นะแต่อันนี้เป็นภาษาภาษาจีนเนาะเฝยชุยอ่ายังไม่มีคำว่า jade นะสังเกตไหมให้เพื่อนๆสังเกตนะไม่มีคำว่า jade เลยนะอ่าโอเคแร่องค์ประกอบคือแร่ jadeite omphacite cosmocore โอเค jadeite พวกนี้นะครับผมค่าดัชนีหักเหเนี่ยมันต่างกันเยอะนะครับผมสังเกตค่าความถ่วงจำเพาะตรงนี้นะโซนนี้นี่โซนนี้นะครับผมจะเป็นเฝยชุยส่วน nephrite ไม่จัดอยู่ในเฝยชุยนะอันนี้เป็นใบ cert จาก จี ไอ ที นะครับผมเป็นตัวอย่างนะจะระบุว่าเป็น Natural Jade แล้วก็เฝยชุยอ่านี่ตามตัวอย่างนี้เลยนะครับผมดูด้วยเครื่องมืออะไรบ้างมี ยู วี เอฟ ที ไอ อาร์ Raman นะอะไรพวกนี้นะครับผมที่เขาเขียนว่ามีแร่ของ omphacite ประกอบด้วยเห็นไหม mainly มีอะไรบ้างนะครับผมมี jadeite มี omphacite อันนี้หมายความว่ามีแร่ปนกันเดี๋ยวผมจะอธิบายอีกทีนะอย่างนี้แร่ jadeite ล้วนๆนะครับผมตัวนี้เป็นหยกจักรพรรดินะนี่นี่ นี่อันนี้เป็นของ เอ ไอ จี เอส นะ เอ ไอ จี เอส นะครับผม นี่เขาก็จะเขียนว่า Natural Jadeite Jade เขาจะไม่เขียนว่าเฟยชุยนะอ่าให้สังเกตดูก่อนนะอ่าตัวต่อไปนะเขาเรียกว่านี่เขาเรียกว่า omphacite ครับผมนี่เรามักจะพบกับหยกดำนะครับผมนี่หยกดำนะส่องแล้วก้นขึ้นมาแล้วเขียวประมาณนี้นะนี่ตัวนี้ผล cert ออกมาจะเป็นอย่างนี้ นี่ที่ จี ที ที เขาก็เขียนเหมือน จี ไอ ที นะครับผมเขียนว่า Natural Jadeite Jade นะครับผมวงเล็บเฟยชุยนะครับผมแล้วก็นี่คอมเมนต์เห็นไหมนี่เป็นไม่พบโพลิเมอร์แล้วก็ไม่พบการย้อมสีเป็น Type A นะครับผมแล้วก็ this this stone compare mainly of omphacite หมายหมายความว่าปริมาณที่พบส่วนใหญ่จะเป็น omphacite อ่าประมาณอย่างนี้นะครับผมอ่านี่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 คือ omphacite ตัวเป็นๆแล้วครับผมดูหน้าตาไว้นะ จะบอกว่าตัวนี้ดูยากมากๆนะครับผม ตัวที่เป็น jadeite jadeite กับ omphacite เนี่ยผมยอมรับเลยนะ ผมดูยากมีหลากหลายสีมากเลยนะครับผมนี่มันใกล้เคียงกันมาก มันเป็นแบบมันเป็นพี่เป็นน้องกันแบบคุณแยกไม่ออกแน่นอนครับผมนะตรงนี้นะ เดี๋ยวอธิบายอีกทีนะครับผมว่าแยก
อ่ะกันยังไง
ต่อไปหยกเป็กซิงหรือว่าโน่นนั่นนี่ดูกันชัดๆนะครับผมนี่นี่แร่ตัวนี้นะ นี่ยังนี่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 ตัวเขียวๆพวกนี้นะคอสนี่โอ้โหเดี๋ยวปรับแสงนิดนึงนี่นี่เขียวๆพวกนี้เขียวดำพวกนี้นะนี่เขียวเขียวเนี่ยอาจจะเป็นแร่ jadeite นะส่วนดำๆเนี่ยอาจจะเป็นแร่ cosmocore นะครับผมเอาตามนี้นะนี่นี่ดูกันไว้นะครับผมนี่ผลึกเลยนี่นี่ผลึกมันจะไม่เหมือนชาวบ้านชาวเมืองเขานะโอเคนี่อีกแบบหนึ่งครับผมอย่างนี้นี่ปนกันแน่นอนครับผมอย่างนี้นี่ปนกันแน่นอนระหว่าง jadeite กับ omphacite นะนี่เอ้ย jadeite อย่างเงี้ยปนกันระหว่าง jadeite cosmocore และ omphacite ปนกันสามอย่างเลยนี่ผมให้ดูนี่อ่าทำไมผมถึงพูดอย่างนี้อ่าคุณตูมตามทำไมพูดอย่างนี้วะอ่าไปชมเลยนี่นี่นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้ผมฟันธงเลย jadeite ครับผมนะส่วนตัวนี้ผมฟันธงเลยว่าเป็น cosmocore ส่วนตัวนี้นะครับผมตัวนี้นะขาวๆตรงนี้กับดำๆตัวนี้ฟันธงว่าเป็น omphacite นั่นหมายความว่าในในหยกหนึ่งก้อนเนี่ยมันสามารถพบแร่พวกนี้ได้เขาถึงเรียกว่าเฝยชุ่ย ผมจะเปรียบเทียบง่ายๆนะครับผมว่าไอ้ก้อนนี้มันคือเนื้อหมูแล้วกันนะก้อนนี้คือเนื้อหมู หวังว่าจะเข้าใจกันนะ อันนี้เนื้อสันในนี่สันนอก อันนี้มันหมูนะครับผมหรือเอ็นก็ได้อะแต่ทั้งหมดเนี่ยเขาเรียกว่าหมู นั่นหมายความว่าไอ้หมูเนี่ยเขาเรียกว่าเฝยชุ่ย ชัดเจนนะ แต่ไม่ไอ้เฝยชุ่ยเนี่ยเขาไม่รวม nephrite เข้าไปนะครับผม ส่วนถ้าเป็น jadeite pure ๆนี่นี่หน้าตาประมาณอย่างนี้นี่ jadeite pure ๆครับผม นี่นี่ชัดๆนะครับผมส่องผ่านก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะ นี่คือแร่ jadeite pure ๆนะครับผม จากภาพผนวกนะครับผมผมขออนุญาตอขออนุญาตเป็นเอกสารนิดนึงนะ จะได้ชัดเจนหน่อย วิธีการระบุหยกนะครับผม นี่ เฟยชุยตามวิธีของฮ่องกง Standard แอล เอ็ม เอช ซี นะครับผมหรือ จี ไอ ที นะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆนะ นี่นะครับผม ฮ่องกง Standard เนี่ยเป็นของฮ่องกงกับทางจีนเขานะ ส่วน แอล เอ็ม เอช ซี เนี่ยตัวนี้นะครับผมจะเป็น Standard ของทางยุโรปนะ จะเป็นสมาพันธ์แลบใหญ่ๆนะครับผมมี จี ไอ เอ เอส เอส อี เอฟ นะครับผม ซี จี แอล นะครับของของญี่ปุ่นนะครับผมแล้วก็มีของอิตาลีนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะครับผม ดี เอส อี เอฟ ของเยอรมันนะครับผมตัวนี้เป็นสมาพันธ์เขานะเขาจะรวมหัวกัน <laughs> ส่วน จี ไอ ที เนี่ยเป็นมาตรฐานของประเทศไทยนะครับผมเป็น Big Boss ของประเทศไทยนะ จี ไอ ที นะอ่ะเขาแยกกันอย่างนี้เอามาดู วิธีการออกใบ cert วิธีการระบุนะอ่าเอาใหม่นะวิธีการระบุนะ Jadeite นะครับผม Jadeite นะเขาให้เรียกเอ่อ Jadeite เนี่ยทางฮ่องกงเฟยชุย ทาง ทางยุโรปเขาจะเรียกเอ่อทางยุโรปหรือสมาพันธ์ทางยุโรปเนี่ยเขาเรียกว่า Jadeite Jade อ่ามีข้อมีข้อแตกต่างนะ จี ไอ ที เนี่ยต่อไปเนี่ยเขาจะระบุว่าเป็นเฟยชุยแล้วก็มีความคิดเห็นนะครับผมอ่ะ นี่ไง Natural Jade นะครับผมเฟยชุยวงเล็บเฟยชุยคอมเมนต์ว่า this stone is composed mainly of jadeite หมายความว่าเป็นหยกธรรมชาติเป็นประเภทเฟยชุยแล้วก็นี่เนื้อหาก็คือว่า เจอแร่อะไรในนั้นก็คือแร่ jadeite อ่าอันต่อไปครับ omphacite เนี่ยเขาก็จะทางฮ่องกงนะครับผมทางฮ่องกงทางจีนเนี่ยเขาจะเรียกว่าเฟยชุย นี่ ส่วนทางทางยุโรปเนี่ยเขาจะเรียกว่า omphacite นะครับผมส่วน จี ไอ ที ต่อไปนี้เขาเรียกว่าหยกธรรมชาติเฟยชุยนะครับผมองค์ประกอบที่เจอก็คือว่า Natural Jade เฟยชุย Comment Composed mainly of omphacite อ่านี่เข้าใจแล้วนะ ต่อไปครับผม Cosmocore ครับผมนี่ Cosmocore นะ ทางฮ่องกงจะเขียนว่าเฟยชุยทางทางต่างประเทศทางยุโรปเนี่ยเขาจะเขียนว่า Cosmocore นะครับผมส่วน จี ไอ ที ก็จะเขียนเหมือนเดิมครับผม Natural Jade เฟยชุย Component mainly of Cosmocore นี่โอเคตามนี้นะกรอบแรกนะครับเป็น Nephrite นะ ฮ่องกงเนี่ยเขาไม่มีคอมเมนต์นะครับผมฮ่องกงไม่มีคอมเมนต์นะ ทางยุโรปเขาจะเขียนว่า กับกายเขียนไปว่าหยก nephrite nephrite jade ว่ะ แต่ Cosmocore ไม่ใช่ jade ว่ะนึกออกไหมนี่ omphacite ไม่เขียนคำว่า jade nephrite เขียนคำว่า jade เออตลกดีนะของ ทางยุโรปเนี่ยเขาตลกตลกนะครับผม อาจจะเป็นด้วยกับว่าทางยุโรปเนี่ยเขามีหยกแคนาดานะเขาเป็น nephrite ที่แคนาดาเขาเลยสถาปนาว่ามันเป็นหยกเนาะอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะ เอกสารของ จี ไอ ที เลยนะข้อที่หกผมเขียนให้ดูเลยนะเอาแบบชัดๆเลยนะครับผม นะภาษาไทยนะครับผมเขาเรียกว่าหยกเนาะโอเคภาษาอังกฤษนะครับผม ภาษาอังกฤษนะเรียกว่า jade นะครับผมโอเคภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับผมแล้วก็ภาษาจีนนะภาษาจีนอ่ะภาษาจีนเนาะแต่ว่าขออนุญาตทับศัพท์เป็นภาษาอังกฤษนะครับเฟยชุยนี่เฟยชุยนี่เฟยชุยอันนี้คือหยกนะครับผม โอเค เนี่ยมันแยกมันอย่างนี้ อันนี้เนฟ nephrite นะครับผม nephrite นะ โอเค ส่วนตัวเนี้ย ตัวนี้นะครับผม nephrite เนี่ยเขาจะเรียกว่า jade นะ nephrite jade โอเค ส่วนตัวนี้ก็เป็น jade เหมือนกันนะครับผม อ่าเป็น jade นะ jade นี่มีอะไร jadeite ครับผม jade I T E นะครับ jadeite jade เห็นไหมข้อที่หนึ่งครับผม ข้อที่สองครับผม ข้อที่สองนะ omphacite ครับผม omphacite นะครับผม omphacite นะครับผม ข้อที่สามนะครับผม cosmocore เฮ้ย ไม่ใช่ คอ cosmocore นี่ประมาณอย่างนี้ cosmocore อ่าอันนี้นี่ cosmocore นะครับหยก หยกภาษาไทยนะ jade ภาษาอังกฤษ เฟยชุยเป็นภาษาจีนนะ ทางนี้นะครับผมเป็นกลุ่มของ pyroxene นะ รู้จักไหม pyroxene pyroxene ครับผม pyroxene เป็นตระกูลนะครับผม ส่วนอันนี้เป็นแอมแอม amphibole นะครับผม โอ้โห ผมก็พูดไม่ถูกเหมือนกัน ผมเขียนว่าแอม amphibole นะครับผม เนี่ยมันเป็นตระกูลนี้ amphibole อันนี้ pyroxene นะครับผม อ้าว ต่อครับผม นั่นหมายความว่า อ่าเดี๋ยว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 จะไม่เดี๋ยว nephrite จะจะน้อยใจนะครับเขียนชื่อเขาหน่อย nephrite นะครับผม อันนี้นะครับผมทั้งหมดนี้นะ ทั้งหมดนี้นะเมื่อดูนะ มันคือเฟยชุยครับผม เอาตามนี้นะ ผมไม่ได้อ้างอิงนะ ผมอ้างอิงจาก จี ไอ ที นะครับผม ผมอ้างอิงจาก จี ไอ ที นะ ชัดเจนนะครับผม นะ มันคือเฟยชุยนะ แต่ว่าถ้า cer ออกมาเป็น nephrite เนี่ย ถ้า จี ไอ ที cer ออกมา nephrite เขาจะเขียนว่า natural nephrite นะครับผมเขาจะไม่เขียน natural เฟยชุยโอเคนะ ผมเป็นท่านประธานแล้วกัน ท่านประธานตูมตามนะ ฟังฟังไว้ดีๆนะพวกเรา ถือเป็นที่สิ้นสุดนะครับผม ต่อไปนี้นะครับผม ถามมาเรื่อง omphacite cosmocore malsisite คืออะไร อธิบายไปหมดแล้วนะ มันคือหยกเฝยชุยเอาตามนี้ ถ้าเป็นคำศัพท์ของผมนะ ผมจะเขียนว่า ผมจะบอกเพื่อนๆว่า มันคือหยกเฝยชุย เฝยชุยแยกเป็นประเภทอะไร เป็น jadeite omphacite cosmocore ส่วน nephrite ไม่ใช่หยกเฝยชุย nephrite คือ nephrite jade จบนะครับผม เอาตามนี้นะ อันนี้คือวัว อันนี้คือควาย มันคนละสปีชีส์กัน โอเคป่ะ หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับผม อ่าขอให้มีความสุขในการสะสมหยกละกันนะครับผม มีอะไรไม่เข้าใจอยากสอบถามก็สอบถามกันมาได้นะครับผม หรือว่าเข้าไปหาข้อมูลใน เว็บไซต์ของ จี ไอ ที ได้เลยนะครับผมเป็นองค์กรมหาชนนะของของรัฐบาลนะครับผมเอกสาร เผยแพร่ความรู้กันนะครับผมตัวนี้นะอ่านี่โดยประมาณนะครับผม อ่าขอบคุณมากๆนะที่รับชมนะหวังว่าจะเข้าใจนะว่าเราอธิบายกันแบบบ้านๆสไตล์แบบกันเองนะครับผมโดยประมาณนี้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันละกันอ่ะขอบคุณมากๆที่รับชมครับผมขอบคุณครับ